เปิดฟ้าสวรรค์สำหรับอนุชนคนรุ่นใหม่ ให้ข้อคิดฝ่ายวิญญาณคนรุ่นใหม่ทุกวัน วันเสาร์ที่ สาม พฤษภาคม สองพันยี่สิบห้า หัวข้อ ท่านจะลืมไหม ข้อพระคำหลัก มัทธิว บทที่หกข้อที่สิบห้า สิบห้า แต่ถ้าพวกท่านไม่ให้อภัยการล่วงละเมิดของเพื่อนมนุษย์ พระบิดาของท่านจะไม่ทรงให้อภัยการล่วงละเมิดของพวกท่านเหมือนกัน อ่านพระคัมภีร์ เอเสเคียล บทที่สิบแปดข้อที่ยี่สิบหกถึงยี่สิบแปด ยี่สิบหก เมื่อคนชอบธรรมหันจากความชอบธรรมของเขาและทำบาป เขาจะต้องตายเพราะการนั้น เขาจะต้องตายเพราะบาปที่เขาทำ ยี่สิบเจ็ด แต่เมื่อคนอธรรมหันกลับจากการอธรรมที่เขาทำไป และทำความยุติธรรมและทำความชอบธรรม เขาก็ได้ช่วยชีวิตของเขาเองไว้ ยี่สิบแปด เพราะเขาได้ตรึกตรองและหันกลับจากการล่วงละเมิดซึ่งเขาได้ทำไป เขาจะมีชีวิตอยู่อย่างแน่นอน เขาจะไม่ตาย เนื้อหา เมื่อท่านทำบาปต่อพระเจ้าและขอการอภัยจากพระองค์ พระองค์จะทรงอภัยให้หมดสิ้นและลืมด้วย นี่คือเหตุผลที่การอ่านพระคัมภีร์ในวันนี้ได้อธิบายว่าหากคนบาปซึ่งใช้ชีวิตทั้งชีวิตไปกับบาป กลับใจก่อนที่ความตายจะมาถึง บาปทั้งหมด ซึ่งดิฉันหมายถึงบาปทั้งหมดที่ก่อไว้ทั้งชีวิต ของเขาคนนั้นจะถูกลบล้าง และทั้งบันทึกบาปของเขาหรือเธอต่อหน้าพระเจ้าจะเหมือนกับว่าเขาหรือเธอไม่เคยทำบาปเลย พระเจ้าไม่เพียงทรงให้อภัย พระองค์ทรงลืม หากพระเจ้าผู้สร้างของเราสามารถให้อภัยและลืมได้ ท่านก็สามารถให้อภัยใครก็ตามที่กระทำผิดต่อท่านได้ และลืมความผิดของเขาได้เช่นกัน ในตอนแรก อาจเป็นเรื่องยาก โดยเฉพาะอย่างยิ่งหากท่านมีจิตใจที่มองโลกในแง่ดีและวิเคราะห์ได้ดี อาจต้องใช้เวลาพอสมควรในการขจัดความคิดหรือประสบการณ์บางอย่างออกจากใจ แต่เมื่อท่านเปิดใจให้พระวิญญาณบริสุทธิ์นำพาท่านในการอธิษฐาน จิตใจของท่านจะเป็นอิสระ โดยธรรมชาติแล้ว เนื้อหนังมักจะแก้แค้นและต้องการแก้แค้นอยู่เสมอ ดังนั้น ท่านจึงต้องการพระวิญญาณบริสุทธิ์เพื่อช่วยให้ท่านให้อภัยผู้ที่กระทำผิดต่อท่าน ท่านที่รัก ท่านกำลังดิ้นรนกับความรู้สึกถูกละเลยจากพ่อแม่หรือประสบการณ์การถูกการสั่งสอนอย่างรุนแรงจากครูหรือผู้ปกครองหรือไม่ ผมอยากสนับสนุนให้ท่านขอให้พระวิญญาณบริสุทธิ์ช่วยให้ท่านให้อภัยพวกเขาและรักษาท่านจากความเจ็บปวด ประเด็นสำคัญ อธิษฐานเผื่อใครก็ตามที่อาจทำร้ายท่านและขอให้พระเจ้ารักษาท่านจากความเจ็บปวดทุกประการ แล้วท่านไม่เพียงเป็นผู้ให้อภัย ท่านลืมทุกสิ่งไปแล้ว